สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกเรื่องราวกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เอ่อน่าจะเป็นเรื่องที่หลายคนคุ้นเคยกันดี โดยเฉพาะจากหนังผีจักรวาล The Conjuring ใช่ครับ ตุ๊กตาแอนนาเบล แค่พูดชื่อนี้ก็แบบว่าขนลุกนิด ๆ แล้ว
จริงค่ะ เป็นไอคอนของความสยองขวัญไปแล้วนะคะ
วันนี้เราเลยจะมาลองเอ่อแยกแยะกันดูว่าอะไรคือเรื่องจริง อะไรคือตำนานหรือว่าสิ่งที่หนังอาจจะเสริมเติมแต่งเข้าไป ก็อ้างอิงจากหลายแหล่งเลยครับ ทั้งเอ่อพันทิป Reddit บทความ True ไอ ดี Wikipedia แล้วก็ข้อมูลจาก Warren เองด้วย รวมไปถึงมุมมองเรื่องความกลัวจากวารสารวิชาการเลยนะ
ค่ะ คือข้อมูลมันหลากหลายมาก ซึ่งก็น่าสนใจดีนะคะ เพราะเรื่องเล่าพวกนี้มันผสมปนเปกันไประหว่างเรื่องจริง เรื่องแต่งในหนัง การที่เรามานั่งคุยกันแบบนี้ก็น่าจะทำให้เห็นภาพรวมได้ชัดขึ้น
งั้นเริ่มที่เอ่อจุดกำเนิดเลยดีกว่า ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ มีนักศึกษาพยาบาลชื่อดอนน่าได้ตุ๊กตาเป็นของขวัญวันเกิด
อ๋อ ค่ะ ซึ่งตัวจริงเนี่ยเป็นตุ๊กตาผ้า Raggedy Ann ใช่ไหมคะ ไม่ใช่แบบกระเบื้องเคลือบในหนัง
ใช่เลยครับ หน้าตาคนละแบบเลย ตัวจริงออกแนวน่ารักด้วยซ้ำไป แต่ว่าหลังจากนั้นก็เริ่มมีเรื่องแปลก
ยังไงคะ
ๆ ก็ตุ๊กตาเหมือนกับว่ามันขยับที่เองได้ เปลี่ยนท่าทางไปเองบ้าง แล้วก็เอ่อมีเจอพวกเศษกระดาษเขียนข้อความแปลกๆแบบ ช่วยเราด้วย หรือช่วยลูด้วย ลูนี่คือเพื่อนผู้ชายของดอนน่าเขานะครับ
อืม เรื่องเริ่มแปลกขึ้นเรื่อยๆนะคะ
ครับ ในพวกเว็บบอร์ดอย่างพันทิปก็มีคนมาถกกันเยอะเหมือนกันนะ ว่าเอ๊ะ มันจริงเหรอ เป็นไปได้ยังไง
ค่ะ แล้วดอนน่าเขาก็เลยไปหาเอ่อร่างทรง ซึ่งร่างทรงก็บอกว่า เนี่ยเป็นวิญญาณเด็กผู้หญิงชื่อแอนนาเบลฮิกกินส์อยากจะมาอยู่ด้วย
อ่ะฮะ ดอนน่าก็สงสารก็เลยอนุญาตไป จุดนี้แหละครับที่เรื่องมันเอ่อดูจะซับซ้อนขึ้น
โดยเฉพาะกับลูเพื่อนผู้ชายที่เขาไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้
ใช่ครับ ลูเจอหนักเลย มีทั้งฝันร้ายว่าถูกบีบคอ แล้วก็เอ่อมีครั้งหนึ่งที่จู่ๆก็มีรอยข่วนขึ้นมาที่หน้าอก
อือหือ
เป็นเจ็ดรอยเลยนะครับ แบบขวางสี่ยาวสามอะไรแบบนั้น ซึ่งมันก็ยิ่งทำให้ดอนน่าน่ากลัว แล้วก็คิดว่า เอ๊ะ นี่มันไม่ใช่แค่วิญญาณเด็กแล้วมั้ง
ค่ะ นั่นเลยเป็นเหตุให้ต้องไปติดต่อผู้เชี่ยวชาญอย่างเอ็ดกับลอเรนวอร์เรนนักปีศาจวิทยาชื่อดังในตอนนั้น
ครับ ซึ่งพอวอร์เรนเข้ามา เขาก็เอ่อวินิจฉัยต่างออกไปเลย
ใช่ค่ะ ตามบันทึกของวอร์เรนเขาบอกว่า นี่ไม่ใช่แค่วิญญาณเด็ก แต่เป็นสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ หรือที่เราเรียกว่าปีศาจที่แบบว่าแกล้งทำเป็นเด็ก เพื่อจะหาทางเข้าใกล้แล้วก็เอ่อมีเป้าหมายอยากจะสิงร่างคนนะคะ
ต่างจากที่ร่างทรงคนแรกบอกเลยนะ
ต่างกันชัดเจนเลยค่ะ
วอร์เรนก็เลยเข้ามาจัดการทำพิธี แล้วก็นำตุ๊กตาตัวนั้นกลับไปที่บ้านเขา มีเรื่องเล่าด้วยนะว่าตอนเอากลับไปเนี่ย รถเกือบจะควบคุมไม่ได้ ต้องพรมน้ำมนต์กันเลยทีเดียว
โห ฟังดูน่ากลัวนะคะ
ปัจจุบันตุ๊กตา Raggedy Ann ตัวจริงเนี่ย ก็ยังอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ของ Warren นะครับ Warren's Occult Museum อยู่ในตู้กระจกอย่างดีเลย
พร้อมป้ายเตือนอันโด่งดัง
ใช่ Warning Positively do not open ห้ามเปิดเด็ดขาด
ซึ่งก็มีเรื่องเล่าเสริมไปอีกนะคะว่า เคยมีคนลองดีไปเคาะตู้
ครับ ครับ เคยได้ยินเหมือนกัน แล้วหลังจากนั้นไม่นานก็ไปประสบอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์เสียชีวิตเลย แต่เอ่ออันนี้ก็ต้องบอกว่าข้อมูลพิพิธภัณฑ์หรือเรื่องเล่าพวกนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือมีรายละเอียดต่างกันไปตามแหล่งที่มานะครับ
เข้าใจค่ะ ทีนี้มาดูเรื่องเออความเชื่อมโยงกับหนัง The Conjuring บ้าง
ค่ะ จักรวาลนี้ก็คือมีศูนย์กลางอยู่ที่คดีของวอร์เรนอยู่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ แล้วแอนนาเบลต้องเป็นหนึ่งในคดีดังที่ถูกหยิบมาขยายเป็นหนังภาคแยกของตัวเองเลย
จุดต่างสำคัญที่คนพูดถึงบ่อยสุดก็คือหน้าตาตุ๊กตานี่แหละค่ะ
จาก Raggedy Ann น่ารักน่ารัก กลายเป็นตุ๊กตากระเบื้องเคลือบ หน้าตาเออหลอนๆ แบบที่เราเห็นในหนัง ซึ่งอันนี้น่าจะเป็นการตัดสินใจเพื่อเพิ่มความน่ากลัวในหนังมากกว่า
ใช่เลยครับ ถ้าลองไปดูข้อมูลที่แฟนๆหนังรวบรวมไว้อย่างใน Reddit นะครับ เขาก็จะเรียงไทม์ไลน์หนังประมาณนี้ เริ่มจาก The Nun ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง แล้วก็มา Annabelle Creation ราวๆ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด
อ้ออันนั้นเล่าจุดกำเนิดตุ๊กตาในหนัง
ครับ
แล้วก็ Annabelle ภาคแรกปี หนึ่งเก้าหกเก้า ต่อด้วย The Conjuring ภาคแรกปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ซึ่งก็ตรงกับช่วงที่ Warren เจอเคส Annabelle พอดี
ครับ
แล้วก็มี The Conjuring สอง ปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด แล้วก็มี Annabelle Comes Home อีก
ครับ อันนั้นก็อยู่ในช่วงหลังจาก Conjuring ภาคแรก เล่าเรื่องในบ้านวอร์เรนเองเลย
พอพูดถึงเรื่องพวกนี้แล้วมันก็อดนึกถึงเรื่องเอ่อจิตวิทยาความกลัวไม่ได้นะคะ
ครับ น่าสนใจมันเชื่อมโยงกันยังไงครับ
คือความกลัวหรือ fear เนี่ยมันเป็นปฏิกิริยาปกติต่อสิ่งที่เรารับรู้ว่าเป็นภัยคุกคาม แต่ถ้ามันรุนแรงเกินไปแบบไม่มีเหตุผลควบคุมไม่ได้ จนกระทบชีวิตประจำวัน อันนั้นอาจจะกลายเป็นโรคกลัวหรือ phobia
อย่างพวกกลัวที่แคบ กลัวความสูงอะไรแบบนั้นเหรอครับ
ใช่ค่ะ หรือบางทีก็มีโรคกลัวกระจก ซึ่งอาจจะไปเชื่อมโยงกับความเชื่อเรื่องมิติอื่นในกระจกได้เหมือนกัน
แล้วเรื่องแอนนาเบลมันไปกระตุ้นกลไกความกลัวตรงนี้ยังไงได้บ้างครับ
แล้วเราตอบสนองด้วยการหนีหรือหลีกเลี่ยงเนี่ย สมองมันอาจจะเรียนรู้ว่าสิ่งนั้นอันตรายจริง ๆ ทีนี้พอเจออีกครั้งก็จะยิ่งกลัวมากขึ้น การที่ดอนน่าเจอเรื่องแปลกๆกับตุ๊กตาซ้ำๆ มันอาจจะเข้าข่ายนี้ได้ ให้ทำให้ความรู้สึกไม่สบายใจมันค่อยๆ พัฒนาเป็นความกลัว
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
แล้วอีกอย่างคือการที่ของธรรมดาธรรมดาอย่างตุ๊กตาเนี่ยถูกมองว่ามีเอ่อเจตนาร้าย หรือมีพลังงานบางอย่างมันไปกระตุ้นความกลัวพื้นฐาน ที่เรามีต่อสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ หรืออธิบายไม่ได้นะคะ
ชัดเจนเลยครับ สรุปแล้วเรื่องแอนนาเบลนี่ มันก็คือส่วนผสมของเอ่อเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นจริง อย่างเรื่องตุ๊กตาแรกเกดี้แอนการเข้ามาของวอร์เรนผสมกับเรื่องเล่าต่อๆกันมา แล้วก็การตีความใหม่ในโลกภาพยนตร์ที่เน้นความสยองขวัญเป็นหลักเลย ซึ่งความต่างของตุ๊กตาตัวจริงกับในหนังนี่ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากๆ
ใช่ค่ะ สุดท้ายนี้ก็อยากจะชวนคิดต่อนิดนึงนะคะว่าทำไมเรื่องเล่าแนวๆนี้ หรือวัตถุสิ่งของที่มันไปผูกโยงกับเรื่องลึกลับ ความตายเรื่องเหนือธรรมชาติเนี่ย มันถึงยังคงเอ่อดึงดูดใจเราได้อยู่เสมอ อะไรคือเสน่ห์ของความไม่รู้ หรือเรื่องที่เราพิสูจน์ไม่ได้ ที่ทำให้ตำนานอย่างแอนนาเบลมันยังอยู่ ยังถูกเล่าต่อ แล้วก็ยังสร้างความกลัวปนสงสัยให้เราได้จนถึงทุกวันนี้ละค่ะ